ความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของพวกเขา พวกเขารู้ว่ากลุ่มมนุษย์มีการสั่นสะเทือนที่สูงมาก แต่พวกเขาไม่รู้จำนวนดวงวิญญาณที่ตื่นอยู่ พวกเขาสังเกตและเห็นข้อผิดพลาดในการประเมินของพวกเขาเอง และพวกเขาก็เริ่มกลัว ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ซ่อนตัวอีกต่อไป พวกเขากำลังเร่งเปิดตัวระเบียบโลกใหม่อย่างเป็นทางการ ตอนนี้การโจมตีของพวกเขาตรงหน้าและตรงหน้า การโจมตีชุมชนของผู้ตื่นรู้ แฮกเกอร์ สแกมเมอร์ การโจรกรรมข้อมูลประจำตัว การฉ้อโกง การเรียกร้องเงินด้วยการคุกคาม และการโจมตีจะเพิ่มขึ้น พวกเขาจะพยายามป้องกันไม่ให้ผู้คนตื่นขึ้น พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่ตื่นแล้วไม่สามารถสื่อสารได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ไปปลุกผู้อื่น พวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางที่จะเห็นว่าผู้ตื่นขึ้นนั้นเป็นคนวิกลจริตหรือเป็นคนกระทำความผิด ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ไม่สำคัญ การก้าวกระโดดควอนตัมได้เกิดขึ้นแล้ว มันผ่านพ้นไม่ได้ มนุษยชาติถือว่าเป็นพืชและสัตว์ เป็นวิญญาณที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกมัน มนุษยชาติเคารพแผ่นดินแม่อยู่แล้ว มนุษยชาติเข้าใจแล้วว่าเราไม่มีการแบ่งแยกระหว่างจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่พวกเขารวบรวมตอนนี้มาเป็นครูไม่มีการทดลองอีกต่อไป พวกเขารวบรวมไว้เพื่อเรียนรู้ที่จะรักเท่านั้น เราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงอาจใช้เวลาประมาณ 300 ปี แต่มันก็ผ่านพ้นไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเปลี่ยนแปลง จำไว้ว่าสิ่งหนึ่งคือ คุณเองที่เสนอตัวเองที่จะอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อะไรก็ตามที่คุณเห็น คุณคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ถามคุณ แค่หนึ่ง แค่หนึ่ง อย่าเป็นอาหาร มันคือทั้งหมดที่คุณต้องทำ สิ่งง่ายๆคือ อย่าเป็นอาหาร มนุษย์เป็นหนึ่งในเครื่องกำเนิดที่ทรงพลังที่สุดที่มีอยู่ เรากำลังหมุนวน คุณสร้างความถี่สูงหรือต่ำ ขึ้นอยู่กับขั้วที่คุณจูน สิ่งมีชีวิตความมืดเหล่านี้กินความถี่ต่ำ เราเลี้ยงพวกมันมานานนับพันปี การตื่นขึ้นของมนุษยชาติทำให้กระแสน้ำวนรวมไปสู่ความถี่สูง นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาโจมตีด้วยความดุร้ายเช่นนี้ พวกเขากำลังหิวโหย เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณและระวังตัวเอง หากจิตวิญญาณของคุณสอดคล้องกับคำพูดเหล่านี้ อย่าให้อีกวินาทีของการดำรงอยู่ของคุณเป็นอาหาร ให้กำจัดความหลงไหลในชีวิตของคุณ ความเกลียดชัง ความขุ่นเคือง ความริษยา ความกลัว ความชั่วร้าย อาหารขยะ การโกหก ความทะเยอทะยาน ความเห็นแก่ตัว ความโศกเศร้า ความไม่เชื่อใจ ทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดพลังงานอันหนาแน่น อาหารสำหรับความมืด ตระหนักถึงอารมณ์ของคุณ โปรดฟังฉัน มันเป็นของคุณ และหากคุณรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนต่ำๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะโอกาสใด ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานทันที เปิดเพลงที่ทำให้คุณมีความสุข ร้องเพลง ร้องเพลง เต้นรำ เต้นรำ หายใจ หายใจ ธูปหอม กอดแมวของคุณ กอดเพื่อนของคุณ กอดสุนัขของคุณ กอดแม่ของคุณ โอบกอดสัตว์เลี้ยงของคุณ ออกไปเดินเล่นชมธรรมชาติ นั่งสมาธิ แนวปฏิบัติ ทำสิ่งที่ต้องทำ และมันก็จะเปลี่ยนพลังงานนั้นทันที เพราะคุณทำหน้าที่เป็นอาหาร และสิ่งเดียวที่คุณถูกถามคือ อย่าให้อาหารแก่ฝูงความมืด เลี้ยงดูจิตวิญญาณของคุณด้วยทุกสิ่งที่ช่วยให้คุณลุกขึ้น เมื่อคุณคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตตามความถี่ของความรัก ความเป็นจริงของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างง่ายดายตามที่คุณต้องการ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาก คุณผ่านพ้นไม่ได้ อย่ากลัวสิ่งใดเลย ปลดปล่อยจิตใจของคุณจากเมทริกซ์ มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณต้องการ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ สนุกสนาน มีความสุข หัวเราะ ร้องเพลง เต้นรำ รักมัน รักมัน เราดำเนินชีวิตโดยการรักทุกสิ่ง และคุณเป็นส่วนหนึ่งของมัน ร่วมกับดวงดาวและดวงอาทิตย์ และแก่กาแล็กซี่ทั้งปวงแห่งจักรวาล คุณคือความรัก ที่มาของสติ คริสติน่า ฟอนไดเอน ไมค์ เฮริเกน ฉัน คุณคือ เราคือ ความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกสาก